มึงเพิ่มแต่เพิ่มนิดเดียวเอง จาก37เป็น34
โอเคครับก็ดูเดี๋ยวเราจะไปรับเม็ดกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรับเม็ดกันครับน้องชาย let's go เลย รับเม็ดไอ้ลูกโง่ๆนะครับที่เราได้ไปดันกันมานะครับ let's go เลย วันนี้มันเป็นวันจันทร์นี่หว่าวันพ่อด้วยนี่หว่าวันนี้วันที่5 ธันวาคม ฮึบ ยัง ตรงนี้หรือเปล่าในนี้หรือเปล่าวันนี้ไม่ใช่เฮ้ยระบบนี่ไง ฉายา legendary นี่ไง นี่สัตว์ กูได้สักทีเหี้ย ได้แล้วกูแคปรูปกันเลย โอ้ได้แล้วเว้ย ไอ้โง่ จะไม่เขียวลูกทีกูดันทั้งวัน กูดันได้หลายชั่วโมงได้สักที ไอ้โง่ จริงๆได้ระดับ40นะครับแต่ผมไปเล่นมาแล้วแพ้ ก็เลยเหลือแค่44แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะไปดันเพิ่ม โอเคครับ